ว่าแต่คุณผู้หญิงคุณอยู่แถวนี้รู้จักในเลิศที่เป็นยามเฝ้าตลาดหรือเปล่าครับก็ฉันนี่แหละเมียมันแล้วคุณมาที่เนี่ยีธุระอะไรปะคะคุณทราบเรื่องในเลิศหรือยังครับผัวแหงซุยน่ะเหรอมันจะไปตายที่ไหนเรื่องของมันเลยฉันไม่สนใจหรอกบ้านช่องมีไม่รู้จักกลับเดึกๆด็กเดนจะออกไปหากินเหล้าอีกหายหัวไปวันสองวันแล้วเนี่ยดูซิลูกเมียม,มีก็ไม่รู้จักกลับมาดูแลเพราะฉันทำไงคนเดียวเนี่ยแล้วนี่มันไปก่อคดีอะไรไว้อีกล่ะ ถึงนมมาหาตาัวมาหนุนที่นี่อ่ะหรือจับมันเข้าคุกแต่ก็ดีจับเข้าคุกไปเลยให้มันติดใจเข็ดแต่บอกไว้ก่อนนะฉันไม่รู้เห็นอะไรทั้งนั้นอ่ะเขาตายแล้วครับดีตายแบบซะได้ก็ดีจะได้ไม่ต้องร้องหูร้องตาฮะ,ะค,คุณว่าอะไรนะอะอะไรนะคะเขคนตำรวจเมื่อกี้คุณคุณว่าอะไรนะคะผมบอกว่าในเลือดตายแล้วครับไม,ไม่ไม่จริงนะคะ ฉ,ฉันไม่เชือ่อคุณตำรวจอ่ะไม่จริงอ่ะใจเย็นนะคุณทำใจดีดไว้ก่อนในไหนเขาก็ตายไปแล้ว